สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้าสวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายตาพามากินอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายตาพามากินตำปลาแซลมอนจ้าใส่ผักฮุ่งน้อยหนึ่งจ้า อันลองลองเห็ดเบิ่งจ้าสิแซ่บบ่ดิบอยู่จ้าตำปลาแซลมอนนะคะ ก็มีผักขาค่ะผักชะอมผักกาดเนี่ยจ้า สดๆเก็บมาจากสวนนะคะผักฮุ่งกับปีดมาจากสวนใส่ยายใส่ผสมน้อยหนึ่งผสมบักฮุ่งน้อยหนึ่งจ้ะมะละกอน้อยหนึ่งแล้วก็ใส่ปลาแดกตำคือตำบักฮุ่งนี่แหละจ้ะเขาหั่น ยัวๆอย่าเฮ็ดอันแต่ว่า ยัดยัดตำแห้งไหมคะมันสิเละเนาะ ปลามันสดอยู่แล้วเขากับเฮ็ดเพราะมันเข้ากัน จ้าแล้วก็น้ำดื่มแม่มดนะคะ น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า มื้อนี้กินยำจ้าประจัด เผ็ดตายบ่เรื่องคือเจ้าคือเก่าจ้าเพราะว่าย้ายไปฉีดวัคซีนมาวันนี้มันเป็นคือสิไข่ มันไข่ไข่ฮ้อนๆเนี่ยเลยกินเผ็ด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 จ้ะก็เลยมายำปลากิน มาจ้ามากินน้ำกันจ้า ยำปลาแซลมอนนะจ้า บ่แม่นยำจ้าตำตำตำ เรื่องจ้าเครื่องโตเลยเด้เนี่ยค่ะเทียบเครื่องโตหลายหลาย หลายอีหลี เออเฮ็ดเครื่องโตเพราะว่า ยายซื้อมาตัวหนึ่งหลายมื้อแล้วว่าได้เฮ็ดยายก็เลยเอาไว้ซะก่อนมันบ่ทันได้อยากกิน นี่จ้าเฮ็ดโตเฮ็ดเครื่องโตเลย อืม ไปบ่เคยตำตำกินเด้อจ้าสิแซ่บกว่ากินดิบสำหรับยายตาเด้แซ่บกว่ากิน กินดิบอยู่ อืม ใส่บักฮวงน้อยหนึ่งจ้ะเพราะมันว่า มีแต่ปลาโพด อืม สดๆ บ่เคยตำก็ตำกินเบิ่งได้จ้าแซ่บ ปรุงคือเฮาปรุงคือเฮาตำบักหุ่งเนี่ยจ้า อืม อืม โอ้มันก็หลายโพด อืม หลายอีหลีจ้ะ ว้ายเผ็ด หวานจ้ะหวานหวาน เนื้อปลา อืม มันกินเนี่ย หวานนานา <laughs> ยายหั่นเองหั่นนานาเล็กน้อย มันจังเต็มปาก <laughs> ยายกินเผ็ดคู่มือ <laughs> นี่ว่าได้กินเผ็ดมันบ่แล้วแล้วค่ะบ่แล้ว คือขาดอีหยังนี่กินข้าวบ่อิ่ม อืม เผ็ดตาลาย จมูก อืม เผ็ด แซ่บจ้ะ แซ่บแต่ยายก็กินมาหมดดอกจ้ะมันเฮ็ดหลาย <laughs> จ้ะอิ่มแล้วจ้ะไว้ไว้แต่กินไหม จ้าแซ่บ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 คือเก่าค่ะแซ่บแซ่บนัวแซ่บรสจัด ยายสิมากินรสจัดจัดเนาะจ้ะ อิ่มแล้วพอแล้วจ้า อิ่มอิ่มเผ็ดเผ็ดอย่างนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแม่มอสนะคะน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า เออ เผ็ด จ้าโอ้ยแซ่บขอบคุณอาหารจ้า คลิปนี้ยายตาก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายตาในเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อกดติดตามให้ในเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆบ๊ายบายจ้าบาย